วันนี้ทำกล้วยบวชชีมะพร้าวอ่อน เป็นของหวานที่ทำง่ายๆ ทำออกมาแล้วกล้วยไม่เละไม่ฝาด ทางบ้านดูจบแล้วจดสูตรกดแชร์ได้เลยครับแจ็คใช้เป็นกล้วยน้ำว้า 1 หวีแบบนี้นะครับ อย่าให้สุกงอมจนเกินไปให้มีเหลืองปนเขียวแบบนี้ 1 หวีเนี่ยมีทั้งหมด 16 ลูกพอดี ตัดกล้วยออกจากหวีแล้วก็นำมาล้างครับล้างเปลือกกล้วยให้สะอาดเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องนำกล้วยไปต้ม เวลาที่ต้มกล้วยจนสุกแล้วเนี่ยเปลือกกล้วยจะฉีกออกมา ถ้าเราทำความสะอาดไม่ดี พวกฝุ่นพวกสิ่งสกปรกจะอยู่ในน้ำนะครับ กลัวจะไปติดกับเนื้อกล้วย เดี๋ยวกล้วยของเราจะไม่สะอาดไม่น่ากินครับ และทั้งสองด้านของกล้วยก็หั่นแบบนี้ด้วยนะ แล้วก็แช่น้ำไว้ให้เป็นลักษณะนี้นะครับ แช่น้ำไว้แป๊บหนึ่งแล้วก็นำขึ้นมาต้มได้เลย แจ็คต้มในไฟกลางเป็นเวลา 15 นาทีจนกว่ากล้วยจะสุก จะทำให้กล้วยของเราไม่ฝาดและก็ไม่เละด้วย ผ่านไป 15 นาทีตักขึ้นได้เลย ตอนนี้กล้วยสุกแล้วนะครับวิธีเลือกกล้วยก็สำคัญนะครับ ถ้าเลือกที่เปลือกสีเขียวเยอะเกินไปจะทำให้กล้วยฝาด ให้เรานำกล้วยมาแช่ในน้ำอุณหภูมิปกติเพื่อลดความร้อน พอกล้วยเย็นตัวลงแล้วเดี๋ยวนำไปหั่นกันครับ นี่นะครับ ตอนนี้กล้วยเย็นตัวลงแล้ว เราก็นำกล้วยมาปอกเปลือกครับ จะสังเกตว่ากล้วยจะมีเส้นใยตรงนี้ก็ดึงออกด้วยนะ แนะนำนะครับ ถ้าใครจะทำกล้วยบดชีนำกล้วยมาต้มเนี่ยจะอร่อยมากๆ กล้วยจะหนึบแล้วก็ไม่เละ อร่อยดีนะครับ ทีนี้ก็นำมาหั่นเป็นชิ้นๆ หั่นครึ่งแล้วก็ครึ่งอีกทีแบบนี้ จะเห็นลายกล้วยที่สวยงาม นี่ สวยๆแบบนี้เลยนะ แล้วก็หนึบอร่อย ทีนี้ทำน้ำกะทิได้เลย แจ็คใช้เป็นหัวกะทิ 700 มิลลิลิตร ก็คือกะทิกล่องนั่นแหละครับ ส่วนหางกะทิ 500 มิลลิลิตร ก็คือกะทิกล่อง 100 มิลลิลิตร ผสมกับน้ำ 400 มิลลิลิตร แค่นี้เราก็จะได้หางกะทิแล้วนะครับ ถ้าใช้กะทิกล่องเพียวๆเลยเนี่ย จะเข้มข้นและมันเกินไปทีนี้ใส่น้ำตาลลงไปได้เลย แจ็คใช้เป็นน้ำตาลทราย 120 กรัม แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บครับ 120 กรัม ใช้น้ำตาลทั้ง2อย่างนี้ความหวานออกมาลงตัวมากๆ แล้วก็ใส่เกลือป่นลงไป 1 ช้อนชาครับ ยังไม่ต้องรอให้กะทิเดือดนะ ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไป แจ็คใช้เยอะเลย 1 ถ้วยแบบนี้เลยนะครับ เนื้อมะพร้าววันนี้อ่อนมากๆเลยนะ รับรองว่าทานอร่อยแน่นอน ก็ให้เราใช้ไฟกลางต้มไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าน้ำตาลจะละลาย เนี่ยครับ ตอนนี้น้ำตาลละลายแล้ว ให้เราใส่กล้วยต้มลงไป ใส่ลงไปได้ทั้งหมดเลยนะ อย่างที่แจ็คบอกใช้น้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำตาลทรายเนี่ยความหวานจะออกมาลงตัว โดยน้ำตาลทรายจะหวานแหลม น้ำตาลปี๊บจะหวานละมุน ตัดด้วยเกลือป่นเนี่ยกลมกล่อมเลยแหละ หลังจากที่ใส่กล้วยลงไปแล้วคนคลุกเคล้าให้เข้ากัน ไม่ต้องใช้เวลาต้มนานนะครับ เอาแค่กะทิเดือด เนี่ยครับ พอกะทิเดือดขึ้นมาแบบนี้พอได้เลยนะ ก็ให้เราปิดแก๊สครับ น้ำวันนี้จะออกมาข้นๆเลย เพราะว่าเนื้อมะพร้าวอ่อนของเราเนี่ยอ่อนมากๆ และกล้วยบวชชีมะพร้าวอ่อนของเราก็จะได้มาแบบนี้ โอ้โห น่าทานกลิ่นหอมนะครับ กล้วยก็ไม่เละ หนึบกำลังดี ตักใส่ถ้วยจัดเสิร์ฟได้เลยครับ เป็นของหวานที่ทำง่ายๆ รสชาติอร่อย กินบ่อยๆ ก็ไม่เบื่อครับสำหรับกล้วยบวชชี ยิ่งใส่มะพร้าวอ่อนลงไปเนี่ยอร่อยคูณ2ไปอีก นี่ครับ ตักใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้ว น่าทานมากๆ ใครจะทำกล้วยบวชชีแนะนำให้เอากล้วยไปต้มแบบนี้นะครับกล้วยจะออกมาหนึบแล้วก็สวย วิธีเลือกกล้วยก็สำคัญครับ ถ้ากล้วยสุกเกินไปก็จะเละ กล้วยติดดิบเกินไปก็จะออกมาฝาด ลองเอาวิธีนี้ไปทำกันดูครับ รับรองกล้วยออกมาไม่เละแล้วก็ไม่ฝาด รสชาติน้ำกะทิสูตรนี้ก็อร่อยมาก ลองไปทำตามกันดูนะครับ วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ